ยักขปหารสูตร พระสารีบุตรถูกยักษ์ทุบศีรษะ เมื่อครั้งพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะอยู่ที่กโปตกันทราวิหาร พระสารีบุตรปลงผมใหม่ๆ นั่งสมาธิเข้าสมาบัติอยู่ที่เนินกลางแจ้ง ได้คืนเดือนหงายถูกยักษ์อันธพาลตนหนึ่งตีศีรษะ แม้ยักษ์ผู้สหายห้ามแล้วก็ไม่เชื่อ ยังผลให้ยักษ์ตนนั้นเร่าร้อนตกลงไปสู่อเวจีมหานรก พระมหาโมคคัลลานะได้มาถามอาการของพระสารีบุตรได้ความว่าท่านไม่เป็นอะไร พระบรมศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณจึงทรงอุทานว่า จิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่กำหนัดในอารมณ์อันน่ากำหนัด ไม่โกรธเคืองในอารมณ์อันน่าโกรธเคือง ทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้นั้น